ข้อแตกต่างระหว่างคนที่เหมาะจะเป็นลูกจ้างตลอดชีวิต กับคนที่มีโอกาสจะประสบความสำเร็จในฐานะเจ้าของกิจการได้ ก็คือความสามารถในการควบคุมตัวเองค่ะ ลูกจ้างเนี่ยต้องรอคนมาสั่ง รอกฎข้อบังคับ ถึงจะลุกขึ้นมาทำอะไรสักอย่าง ไม่กล้าตัดสินใจอะไรด้วยตัวเอง รอถามคนโน้นคนนี้ก่อนนะ ไม่ค่อยมีความคิดเห็นอะไรเป็นของตัวเอง ส่วนเจ้านายตัวเองชื่อก็บอกอยู่แล้วว่าใครจะมาบังคับเราได้ล่ะ โคตรสบาย หรือโคตรต้องรับผิดชอบเลย ตอนเป็นลูกจ้างอยากรวย ขยันหาที่เรียนเสริม ขยันรับจ็อบนอกเวลา หาเงินเก็บได้เยอะจนตัดสินใจลาออกมาเป็นนายตัวเอง เท่านั้นแหละสบายละ อยากตื่นเวลาไหนก็ตื่นอยากทำงานเวลาไหนก็ทำอารมณ์ไม่ดีก็ไม่ทำรู้ตัวอีกทีเงินเก็บก็ไม่เหลือแล้ว ถ้าเป็นอย่างนั้นน่ะกรุณากลับเข้าไปสมัครเป็นลูกจ้างอย่างเดิมเถอะค่ะ คุณไม่เหมาะกับการเป็นเจ้าของกิจการ คนที่ปล่อยให้เวลาล่วงเลยผ่านไป โดยไม่ทำอะไรให้เกิดประโยชน์ พระพุทธองค์ท่านว่าเป็นคนตกอยู่ในความประมาทปราศจากสติ ปล่อยให้อารมณ์อยู่เหนือความควบคุม แม้มีชีวิตก็เหมือนคนที่ตายแล้ว ฝึกความรับผิดชอบของตัวเองแบบคนที่ไม่ประมาทในการใช้ชีวิตนะคะ รู้เท่าทันอารมณ์ตัวเอง รู้เท่าทันเหตุการณ์ เติมทักษะใหม่ๆ เติมความรู้เกี่ยวกับธุรกิจทุกวัน แม้ไม่มีอารมณ์อยากจะทำความรับผิดชอบต่อชีวิตตัวเอง เป็นสิ่งที่จำเป็นต้องทำณปัจจุบันวันนี้ อย่าผัดวันประกันพรุ่ง อย่าคิดว่าเรายังอายุน้อย พักก่อนยังไม่ต้องรีบก็ได้ อย่าคิดถึงแค่ตัวเองรอดนะคะ ไม่มีใครรู้หรอกค่ะว่าพรุ่งนี้ คนที่คุณรักจะยังมีชีวิตอยู่รอคุณฝึกมีวินัยไหวหรือเปล่า